บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่จันทบุรี ใครบางคนกำลังจะออกเดินทาง และใครอีกหลายคนกำลังจับตามองสิ่งนี้ ทุกถนนที่ผ่าน เขาจดจำไว้ให้เราเสมอ ในภาพจำของใครหลายคน จันทบุรีคือเมืองผลไม้ แต่บนเส้นทางสายรอง เลี้ยวขึ้นเนินเล็กๆ ทางฝั่งทิศเหนือของเมือง เรากลับพบอีกโลกหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ฟูจิจัน คาเฟ่บนเนินเขาที่มอบมุมมองใหม่ให้กับเมืองจันทร์ และก็เป็นที่นี่ที่พระเอกของการเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นเล่าเรื่อง ISUZU Dragon Max ไม่ได้แค่พาเราขึ้นมา แต่มอบมุมมองใหม่ให้กับทุกเส้นทาง การเดินทางไม่ต้องไปไกลเสมอไป บางครั้งแค่เรากล้าหยุด ก็อาจพบว่าสิ่งที่ตามหามานานอยู่ใกล้กว่าที่คิด จากสีเขียวของยอดไม้ เราค่อยๆเลื่อนเข้าสู่สีฟ้าแห่งขอบฟ้า เหมือนเปลี่ยนฉากจากภาพวาดป่า เป็นโปสการ์ดทะเลที่เขียนถึงใครบางคน เช้าเงียบๆที่แหลมสิงห์ สะพานทอดตัวยาวออกไปกลางน้ำ ลมบางเบาพัดผ่านใบหน้า เหมือนเสียงทักทายจากทะเลตะวันออก มาสู่โรงแรมมัลดีฟบีชรีสอร์ท ตั้งอยู่ริมชายหาด มีน้ำใสจนเห็นพื้นทราย ความเงียบของทะเลในวันธรรมดา มักซ่อนความสวยงามอยู่เสมอ และนั่นแหละสิ่งที่เราตามหา ไม่ไกลจากกัน คือหนึ่งในจุดชมวิวที่ขึ้นชื่อที่สุดในภาคตะวันออก เนินนางพญา โค้งถนนที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในไทย มองเห็นทะเลทอดยาวไกลสุดตา ที่นี่เอง Dragon Max ก็เหมือนจะพอดีกับวิวอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกเส้นสาย ทุกแสงเงา ดูสอดรับกับโค้งถนน เหมือนถูกออกแบบมาเพื่อกันและกัน แต่การเดินทางของเรายังไม่จบ จากสายลมริมทะเล เรายังไม่หยุดพัก Dragon Max นำเรามาหาธรรมชาติอีกแบบที่คนจันทร์ภูมิใจเสนอ เราแวะที่รัตนบุรีรีสอร์ทและคาเฟ่กลางธรรมชาติ ที่มีน้ำตกส่วนตัวเล็กๆซ่อนอยู่ เสียงน้ำไหลเบาๆ กับแสงแดดลอดต้นไม้ ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ชาร์จแบตให้ตัวเอง และเรารู้เลยว่า การมีรถคู่ใจที่พาเราไปได้ทุกที่ มันไม่ได้แค่สะดวก แต่มันทำให้เรากล้าจะไปไกลกว่าที่เคย ตลอดเวลาจากการเดินทาง เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหก Dragon Max พาเราไปมาทั่วจันทบุรี ทั้งภูเขา ทะเล และน้ำตก แต่สุดท้ายทุกการเดินทางก็ต้องมีวันจบ ค่ำสุดท้าย เรากลับมาในเมืองที่ร้านฝากจันทร์ มีมื้อเล็กๆ และดนตรีเบาๆ เป็นของขวัญจากทีมงาน
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่มาร่วมนะคะ ระลึกถึงความรู้สึกดีๆ ร่วมกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณตรีเพชรนะคะ ที่ทำให้ทุกสิ่งเป็นจริงได้
ทุกคนยิ้ม หัวเราะ ถ่ายรูปกับรถที่เราพาย้อนอดีตกลับมาปัจจุบัน แสงสุดท้ายของวัน ตกลงบนตัวรถ เงาสะท้อนบนกระจก ทำให้เราหยุดมองอยู่นาน ขอบคุณที่ทำให้เรารู้ว่า จันทบุรีมีอะไรอีกมากมายที่ยังไม่เคยเห็น และขอบคุณที่ทำให้เรารู้ว่า การเดินทางดีๆ สร้างได้จากสิ่งธรรมดาธรรมดาอย่างรถคันหนึ่ง และ Dragon Max ก็ถูกโหลดขึ้นรถสไลด์ ช้าๆ เงียบๆ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีคำพูดจากใคร แต่ในใจทุกคน เหมือนจะพูดพร้อมกันว่า ขอบคุณ